สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับคัมภีร์ปีศาจหรือที่คนไทยเรียกกันว่าหนังสือรูนนั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับคัมภีร์ปีศาจแล้วก็ตัวหินรูนนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกดข้ามเวลาหรือว่ากดเร่งเวลาไปนะครับ เพราะว่าอาจจะพลาด keyword สำคัญก็เป็นได้นะครับ ปกติแล้วเวลาผมทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้พูดอะไรที่เป็นน้ำๆสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะเข้าเนื้อซะมากกว่านะครับ ก็เลยไม่อยากให้กดข้ามเวลากันไปนะครับ มาครับก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดของคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียดของคัมภีร์ปีศาจกันเลยนะครับ ก็เข้าที่เมนูมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ขวาบนอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคัมภีร์ปีศาจเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นะครับมี 3 อย่างนะครับ ดูด้านขวามือนะครับ อันแรกนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างที่ 2 เพิ่มค่าป้องกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP นะครับ สำหรับค่าตรงนี้เนี่ย จะได้ก็ต่อเมื่ออัปเกรดของอัปเกรดหนังสือคัมภีร์ปีศาจนะครับมันถึงจะได้ค่าสูงสุดนะครับ ซึ่งอย่างของผมเนี่ยผมเล่นตัวสายฟ้าเป็นหลักผมก็จะอัพธาตุสายฟ้ามาก่อนนะครับ ก็จะได้ค่าสูงสุดนั่นเองนะครับ สำหรับตัวหนังสือเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เล่มนะครับ แต่ละเล่มก็จะมีธาตุนั้นๆประจำอยู่นะครับสำหรับเล่มแรกจะเป็น damage กายภาพนะครับ ก็คือ Phantom นะครับ เล่มที่ 2 จะเป็นมีโนที่เป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็เล่มที่ 3 นีมานนะครับที่เป็นธาตุสายฟ้าและเล่มสุดท้ายนะครับ เซอร์เบรัสนะครับที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ทีนี้เราจะดูว่าในแต่ละเล่มเนี่ยมัน support กับตัวละครตัวไหนบ้าง ให้เราจิ้มทางขวามือนะครับที่เป็นคำว่าดูรายละเอียดนะครับ ตัวเกมก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ support กับใครบ้างนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์กายภาพอยู่ในของแต่ละตัวนะครับ อันนี้เล่มที่ 2 เป็นธาตุไฟนะครับ ก็จะ support ธาตุไฟ เล่มที่ 3ธาตุสายฟ้านะครับ ก็ support ธาตุสายฟ้าทั้งหมดนะครับ เล่มที่ 4 เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็จะมี 2 ตัวในตอนนี้นะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นการอัปเกรดตัวหนังสือนะครับสำหรับการอัปเกรดอยู่ที่ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าพัฒนาหน้าหนังสือนะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ ในหน้านี้ตัวเกมจะบอกว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการอัพนะครับ อันแรกเลยนะครับจะต้องใช้หินเงามายาหยาบนะครับ แล้วก็อันที่2ใช้วิญญาณสีแดงนะครับ ส่วนวิธีการหามาก็จะมี 3 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกคือเข้าร่วมสังเวียนเงามายานะครับ ซึ่งไอตัวสังเวียนเงามายาเนี่ยเราจะต้องสู้กับบอสนะครับ แล้วก็สะสมแต้ม นอกจากที่จะได้ของรางวัลแล้วนะครับ เราจะได้เหรียญทางมุมขวาบนเพื่อที่จะใช้ในร้านค้าด้วยนะครับ ไปดูร้านค้ากันก่อนก็จะมีคำว่าแลกตรงนี้นะครับ ในส่วนร้านค้าจะมี2ฝั่งนะครับ คือฝั่งวัสดุกับฝั่งขวาจะเป็นรูนนะครับ ในส่วนของที่เราต้องการใช้เนี่ย เราจะใช้ซื้อหัวใจตกผลึกอันนี้นะครับ เพราะว่าหัวใจตกผลึกเนี่ยเอาไว้อัพขั้นต่อไปของหน้าสุดท้ายในเลเวลนั้นๆนะครับ ก็ต้องใช้หัวใจผลึกอันนี้ด้วย ในส่วนของ ร้านที่ใช้หินเงามายาหยาบซื้อเนี่ย อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า พอเลเวลหนังสือเราเยอะเนี่ย มันจะใช้เยอะมาก ผมไม่แนะนำให้เอาหินเงามายาหยาบมาซื้อตรงนี้นะครับ ไม่คุ้มเลย อันที่สองก็จะเป็นร้านค้านะครับ ก็คือใช้เพชรซื้อนะครับ อันแรกนี่นะฮะ วัสดุ เราสามารถซื้อได้ 9 ครั้งนะครับ ก็คือ 1 อาทิตย์จะซื้อได้ 90,000 นะครับสำหรับหินเงามายาหยาบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายซื้อจากร้านค้าฝึกฝนพิเศษนะครับสำหรับร้านค้าฝึกฝนพิเศษก็เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อได้อาทิตย์ละ 20,000 นะครับ พอเราอัปเกรดปุ๊บเนี่ยหน้าสุดท้ายนะครับ มันจะไม่ใช่หินเงามายาหยาบนะครับ แต่ว่าจะเป็นหัวใจตกผลึกที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใช้ควบคู่กับวิญญาณสีแดงนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบก็มีแค่นี้นะครับ อันดับต่อมาเป็นเรื่อง การอัพอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการอัพหนังสือคัมภีร์ปีศาจเนี่ย มันบังคับเลยนะครับว่าเราจะต้องอัพพร้อมกันทั้งหมด 4 เล่มนะครับ ในระดับนั้นๆนะครับ สมมุติว่า หนังสือมีทั้งหมด 5 เลเวล พอเราอัพเลเวล เนี่ยผมอัพสายฟ้าเต็มแล้ว 1 เล่มนะครับ เนี่ยผมไปเล่มต่อไปไม่ได้ สังเกตได้จากมุมขวาบนนะครับ อันนี้คือสมมุติว่ามันยังไม่ full นะครับ เห็นไหมครับว่าอีก 3 เล่มเนี่ยมันมี แต้มสีฟ้าๆอยู่มุมขวาบนนะครับ ผมจะต้องกลับมาอัพทั้ง 3 เล่มนี้ให้เทียบเท่ากับตัวนีมานก่อนนะครับ ผมจะอัพนีมานไปอีกขั้นหนึ่งได้นะครับ อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าไฟบังคับเลยนะครับ นี่นะฮะ ผมก็ต้องไปฟาร์มแล้วก็อัพให้ตรงนี้ให้ครบก่อน ผมถึงจะไปทำ หนังสือสายฟ้าของผมได้ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นของตัวหนังสือคัมภีร์ปีศาจนะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นหินรูนนะครับสำหรับหินรูน ถ้าเกิดเราดูที่หน้าหนังสือนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าช่องบนซ้ายสุดกับขวาสุดแล้วก็ด้านล่างตรงกลางนะครับจะมีช่องให้เราใส่หินรูนนั่นเองนะครับ ทีนี้การที่เราจะใส่หินรูนเนี่ยเราก็เลือกคำว่าฝังรูนทางมุมล่างขวานะครับ สำหรับตัวหนังสือคัมภีร์ปีศาจเนี่ยจะมีหน้าหนังสือทั้งหมด3หน้านะครับทางด้านขวาจะมีแผ่น1แผ่น2และแผ่น3นะครับตรงจุดนี้เนี่ยเอาไว้สลับรูนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกใช้หน้าใดหน้าหนึ่ง หน้านั้นจะมีผลกับตัวละครธาตุนั้นๆทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดผมเล่นสายฟ้าผมก็ทำแผ่นหนึ่งเนี่ยที่เป็นรูนของหลอดสายฟ้าแล้วก็แผ่นที่2เป็นทิสแล้วก็ ต้องเอารูนของทิสมาใส่ในแผ่นที่2นะครับในการสลับใช้แบบนี้นะครับซึ่งตอนแรกผมก็งงว่ามันจะทำมาทำไมตั้ง3แผ่น แล้วก็มันก็อัปเดตเข้ามานะครับก็อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าตัวรูนเนี่ยเราจะหามาได้ยังไงนะครับเราก็มาดูตรงช่องล่างซ้ายนะครับจะมีคำว่าช่องทางรับรูนนะครับสำหรับช่องทางในการรับรูนเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3อย่างนะครับอย่างแรกคือซื้อจากร้านค้านะครับที่ใช้เพชรนะครับอย่างที่2ซื้อจากร้านเงามายาที่ใช้แต้มของสังเวียนเงามายานะครับแล้วอย่างที่3เข้าร่วมโหมดสังเวียนเงามายานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่2อันที่3ก่อนนะครับส่วนร้านค้าเพชรเดี๋ยวเป็นอันสุดท้ายนะครับ เราก็เข้ามาที่สังเวียนเงามายาเมื่อเราเล่นแล้วได้คะแนนตามที่ตัวคอนเทนต์เนี่ยกำหนดนะครับเราจะได้ ของรางวัลกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็เป็นหินสุ่มรูนอันนี้นะครับ10กล่องนะครับแต่ว่าแล้วแต่นะครับถ้าเกิดอันดับน้อยเนี่ยก็จะได้ไม่ถึง10นะครับอยู่ที่อันดับที่เราได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นร้านค้านะครับก็คืออันนี้นะครับสำหรับร้านค้า ในหน้าวัสดุเนี่ยเราสามารถ ซื้อหีบสุ่มรูนได้นะครับก็จะมี สุ่มรูนระดับกลางกับตำนานนะครับซึ่งผมแนะนำให้ซื้อเป็นตำนานอันนี้นะครับ เพราะว่าตำนานเนี่ยมันจะได้รูนทองแน่นอนนะครับแต่ว่าจะได้ธาตุอะไรแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันขวาก็จะเป็นหน้ารูนที่เราสามารถใช้แต้มในโหมดสังเวียนเงามายามาซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแต้มหินเงามายาหยาบหรือว่าแต้มอันขวาอันนี้นะครับก็เลือกเอา สามารถซื้อได้สัปดาห์ละ3เม็ดนะครับก็ตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับส่วน รูนม่วงเนี่ยมันจะซื้อได้5เม็ดนะครับแต่ว่ารูนม่วงค่ามันจะได้น้อยกว่ารูนทองนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นซื้อรูนทองนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูช่องทางของการใช้เพชรนะครับ แล้วก็เลือกรูนโอเคสำหรับตัวรูนที่ใช้เพชรม่วงซื้อนะครับเราจะสามารถซื้อได้อาทิตย์ละ9เม็ดนะครับโดยที่ราคาก็ ถ้าเกิดเป็นรูนม่วงนะครับเม็ดละ90เพชรส่วนรูนทองจะเม็ดละ900เพชรนะครับเห็นไหมครับว่า ราคาต่างกันเพราะว่ามันดีไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมา พามาดู ตรงธาตุก่อนสำหรับตัวธาตุของรูนเนี่ยสังเกตทางมุมขวาบนนะครับจะมีสัญลักษณ์ของธาตุนั้นๆอยู่นะครับก็อย่างรูนอำมหิตก็จะเป็นธาตุกายภาพ รูนตัณหาราคะก็จะเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็รูนเหยียดหยามจะเป็นธาตุไฟแล้วก็เคียดแค้นจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับแต่ว่าผมจะไม่ดูตัวที่เป็นรูนม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรูนทองเลย สำหรับรูนทองเดี๋ยวผมพามาดูอันแรกนะครับก็คือรูนมนทินนะครับสำหรับรูนมนทินอันนี้นะครับ จะเพิ่ม damage ให้กับทุกคนนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นเพิ่ม damage ดาบเฉือนมิติของเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ นั่นหมายความว่ารูนมนทินเนี่ยเป็นรูนสำหรับเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินั่นเองนะครับ ส่วนอันที่2นะครับก็เป็นรูนแห่งอดีตนะครับเม็ดนี้นะครับสำหรับรูนแห่งอดีตก็คือ damage กายภาพเหมือนกันนะครับ ค่าแรกจะให้กับทุกคนเหมือนเดิมแต่ค่าที่2เนี่ยจะให้เฉพาะ V เสือดำเท่านั้นนะครับก็หมายความว่ารูนแห่งอดีตเป็นรูนเฉพาะตัวของ V เสือดำนั่นเองนะครับ ต่อมาอันที่2นะครับก็เป็นรูนภัยพิบัตินะครับซึ่งเป็นธาตุไฟนะครับอันนี้นะครับสำหรับรูนภัยพิบัติ อันแรกก็จะให้ค่าแก่ทุกคนที่เป็นธาตุไฟนะครับเหมือนเดิมส่วนอันที่2เนี่ยจะให้ค่าความสามารถเฉพาะนีโรมืออัญเชิญปีศาจเท่านั้นนะครับ รูนภัยพิบัติเฉพาะนีโรมืออัญเชิญปีศาจนะครับ ส่วนอันถัดมาจะเป็นรูนแห่งความโกลาหลนะครับก็อันนี้นะครับ เป็นธาตุไฟเหมือนเดิม อันแรกก็ให้ค่าต่างๆกับคนที่เป็นธาตุไฟเหมือนเดิมนะครับส่วนอันที่2จะให้ค่าความสามารถกับดันเต้ดาบคู่เท่านั้นนะครับรูนแห่งความโกลาหลเฉพาะดันเต้ดาบคู่ครับ ส่วนอันที่3เป็น รูนบาปเดิมนะครับรูนบาปเดิมอันนี้นะครับรูนบาปเดิมอันแรกคือให้ damage กับ ธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็ อันที่2จะให้ damage กับตัวเวอร์จิลหลอดสายฟ้านะครับ เท่ากับว่ารูนแบบเดิมก็เป็นเฉพาะตัวของหลอดสายฟ้านะครับ อันถัดมาเป็นรูนแห่งความดื้อรั้นนะครับดูดื้อรั้นอันนี้นะครับสำหรับความดื้อรั้นอันนี้อันแรกก็เหมือนเดิมให้ค่ากับทุกคนที่เป็นธาตุสายฟ้านะครับอันที่2ให้ค่าเฉพาะกับทิสนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าเพิ่มความเสียหายของสายฟ้าที่เกิดจากสายฟ้าฟาดของแสงในความมืดแสงในความมืดก็คือชื่อสไตล์ก็คือทริสนั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้าย จะเป็นรูนหายนะนะครับสำหรับรูนหายนะ จะมี แค่ตัวเดียวตอนนี้นะครับก็คือ V น้ำแข็งนะครับ สำหรับสรุปนะครับก็ตามที่ผมพิมพ์ตัวหนังสือไว้ที่หน้าจอเลยนะครับสำหรับ ตัวกายภาพนะครับรูนมนทินก็คือเวอร์จิลผู้ค้ามิติรูนแห่งอดีตคือวีเสือดำสำหรับธาตุไฟรูนภัยพิบัติคือนีโรมืออัญเชิญปีศาจ รูนแห่งความโกลาหลก็คือดันเต้ดาบคู่ ส่วนธาตุสายฟ้านะครับรูนบาปเดิมก็คือเวอร์จิลหลอดสายฟ้า รูนแห่งความดื้อรั้นก็คือทริสนะครับแล้วก็อันสุดท้ายธาตุน้ำแข็ง รูนหายนะก็จะเป็นวีน้ำแข็งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปรูนทั้งหมดนะครับ อันดับต่อมาเรามาดูวิธีการฝังรูนกันนะครับก็ไม่ยากนะครับให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะฝังรูนเนี่ยที่ช่องไหนนะครับจะมีซ้ายบนขวาบนแล้วก็ล่างกลางนะครับอย่างของผมเนี่ยผมเลือกเป็นซ้ายบนก็ได้นะครับพอเราจิ้มแล้วนะครับถ้าเกิดมันขึ้นหน้านี้เนี่ยนั่นหมายความว่าอันนี้คือรูนที่เรามีทั้งหมดในตอนนี้นะครับเราสามารถถอดก็ได้หรือว่าจะอัปเกรดมันก็ได้นะครับหรือจะฝังก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกสมมติว่าเรายังไม่ได้ใส่รูนเลยนะครับเราก็เลือกอันบนเสร็จปุ๊บเราก็มาจิ้มคำว่าฝังที่ล่างขวานะครับมันก็จะเอารูนนั้นฝังไปแต่ถ้าเกิดเราต้องการถอดเราก็เลือกที่รูนอันนี้นะครับแล้วเราก็เลือกคำว่าถอดนะครับมันก็ถอดออกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะก็ฝัง แบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการอัปเกรดตัวรูนกันนะครับซึ่งรูนเนี่ย ให้ทุกคนดูทางมุมซ้ายบนนะครับมันจะมีเลขโรมันอยู่นะครับก็คือ1 2 3 4นี่คือการมันคือขั้นของรูนเม็ดนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการอัพขั้นของตัวรูนกันนะครับเราก็มันต้องอัพไล่ไปเลยนะครับ1 2แล้วก็2ไป3 3ไป4 4ไป5นะครับ ให้เราเลือกตัว รูนอันที่1นะครับแล้วก็จิ้มคำว่าประกอบนะครับ แล้วก็เลือกอันที่2นะครับ ประกอบเหมือนเดิม แล้วก็เลือกอันที่3ประกอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันที่4ตอนนี้ผมมีแค่เม็ดเดียวนะครับผมจะต้องหาอันที่4อีกเม็ดหนึ่งในการประกอบนะฮะ ผมลองถอดดูก่อนสิ ถ้าเกิดพอถอดปุ๊บมันเป็น2เม็ดโอเคงั้นก็ประกอบอันนี้ อ๋อมันไม่พอนะครับถ้าเกิดขั้น5มันใช้3เม็ด แต่ถ้าเกิดแค่ ขั้น1 2 3 4เนี่ยมันใช้แค่2เม็ดนะครับอันนี้ผมลืมดูนะครับขออภัยด้วยนะครับ ขั้น5ใช้3เม็ดนะครับก็ผมยังใช้ไม่ได้ก็ฝังไปก่อน รอให้เป็นขั้น5ทำขั้น5ได้แล้วค่อยมาฝังนะครับซึ่งตัวรูนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ขั้น5นะครับ ถ้าเกิดเราทำถึงขั้น5ได้คือสุดแล้วนะครับ ในส่วนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูค่าที่ได้กันนะครับอย่างในคลิปนี้เนี่ยผมเน้นไปที่เวอร์จิลหลอดสายฟ้านะครับเพราะผมใช้รูนของเวอร์จิลหลอดสายฟ้าเราก็มาดูที่หน้าหนังสือแผ่นที่1กันนะครับอันนี้คือค่าต่างๆที่ผมได้จากการใส่รูนของหลอดสายฟ้านะครับ ก็จะมีบอกว่า อันนี้นะครับสร้าง damage แก่ศัตรูที่อยู่ในสถานะอัมพาตเพิ่มขึ้น 48% นะครับแล้วก็อันที่2 damage ตวัดดาบของหลอดสายฟ้าเพิ่มขึ้น 24% damage ultimate เพิ่มขึ้น 40% นะครับอันนี้คือความสามารถของหน้าที่1ที่ผมใช้กับเวอร์จิลหลอดสายฟ้านะครับ นี่นะฮะถ้าเกิดเราดูภาพรวมแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวหนังสือที่เป็นค่าเนี่ยจะเป็นตัวเลขสีเขียวทางมุมล่างขวานะครับ สำหรับความต่างตรงนี้เนี่ยคนที่ยังไม่ได้อัพหนังสือรูนเลยกับผมที่อัพเป็นเลเวล4แล้วเนี่ยแน่นอนว่าต่อให้ตัวละคร EX เท่ากันดาบ4ดาวเท่ากันแต่ความต่างของตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ damage ต่างกันนะครับ อย่าง skill ตวัดดาบเนี่ยผมก็ damage มากกว่า 24% ละส่วน skill ulti ผมก็ damage มากกว่า 40% อันนี้ก็จะเป็นความต่างของคนที่ ไม่อัพ rune แล้วก็อัพ rune จนเป็นอันสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย rune มีผลกับความแรงของตัวละครอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้อัพหนังสือ rune ให้สูงๆกันไว้นะครับถึงแม้ว่าสายฟรีจะช้ากว่าสายเติมนะครับแต่ก็ถือว่า มันก็ ยังไปในจุดที่เทียบเท่ากับสายเติมได้นะครับแต่แค่ว่าช้ากว่าแค่นั้นเอง ระยะเวลาที่ผมคำนวณของผมเนี่ยประมาณ3เดือน4เดือนก็ได้แค่เลเวล4ผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาสักโหน่าจะ 5-6 เดือนนะครับกว่ามันจะได้ครบทั้ง4เล่มนะครับต้องน่าจะใช้เวลามากกว่านั้น ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ ตัวรูนนะครับแล้วก็ค่าที่ได้จากรูนที่เราใส่ในหนังสือหน้านั้นๆด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับคัมภีร์ปีศาจแล้วก็รูนในคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่ารายละเอียดในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็การให้กำลังใจผมง่ายๆอีกหนึ่งช่องทางนะครับด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปรายละเอียดคัมภีร์ปีศาจแล้วก็ระบบรูนก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ